โอ้ ต้มถั่วดินนะครับผม นี่พี่น้อง ต้มถั่วดินเนาะ ถั่วดินมาจากบ้านเลยเนาะ สดๆ เลยเนาะ ของพี่ลำธาร ขอบคุณมากครับผม พี่ลำธารเนาะ ที่เอาถั่วดินมาฝาก
แกเอาหน่อไม้มาให้ด้วย
หน่อไม้สด โอ้โห ครับพี่น้อง เดี๋ยวต้ม เดี๋ยวมาชมมาชิมนำกันนะครับผม นี่พี่น้อง และกับจารย์สุขมีเมนูแนะนำนะครับผม วันนี้เนาะ หลังจากเลิกงานมายามเย็น มีทอดแหนม มีน้ำตกเนาะ แกะน้ำตกนะครับ น้ำตก เป็นน้ำตกเนื้อนะครับผม วันนี้ เมื่อวานเป็นก้อยขม วันนี้ก็จะเป็นน้ำตกเนื้อ นี่พี่น้อง โอ้ย ร้อนๆ เนื้อและหมู หมูก่อน หมู โอ้ น้ำตกหมูครับผม ขออภัยครับผม น้ำตกหมูนะพี่น้องนะ กับหมากลิ้นฟ้า อันนี้คือ
หรือหมากเซกาเนาะ
หมากลิ้นฟ้าลิ้นไหม้
อันนี้ห่อหมกจ้ะพี่น้อง อันนี้ โพดโพบักโม่บักแตง
โอ้โห หมกหน่อไม้
ใหญ่กว่า
นี่พี่น้อง
ถาดอีก นี่จ้ะพี่น้อง
แซ่บๆ เด็ดๆ เลยครับผม นี่หมกหน่อไม้ เป็นตาแซ่บเลย เดี๋ยวจารย์สุขขออนุญาตชิมหมกหน่อไม้ก่อน
ชิมบ่เนี่ย
ชิมเลยครับผม ขออนุญาตชิมก่อนเด้อ
เป็นจังได๋ เออ
สุดยอด โอเคครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจารย์สุข อีสานไทโส้ หลังจากเลิกงานที่เรารักก็มากินข้าวเหมือนเดิม
แม่นจ้ะ
แต่มีเมนูแนะนำที่เด็ดก็คือ หมกหน่อไม้
หมกหน่อไม้
น้ำตกหมู
หมูน้ำตก แหนม
แหนมส้ม แหนมเนื้อ ผักเพกาเหรอ
ผักลิ้นฟ้าจ้ะพี่น้อง
ลิ้นฟ้าลิ้นไม้
แม่น
เนาะ
ผักลิ้นฟ้าหรือผักลิ้นไม้
ผักลิ้นไม้ น้ำก้อยก็ได้ กินดิบก็ได้
แม่นจ้ะพี่น้อง
กินกับแจ่วนะครับผม
นี่จ้ะพี่น้อง
อ่ะ เว้าหลายอย่าให้ห่าง จัดไปเลยครับผม <laughs> มาได้ครับผม มากินนำกัน
หมกหน่อไม้
หมกหน่อไม้จัมโบ้ หมกหน่อไม้จัมโบ้ กินเป็นตาแซ่บ หนักตัดนุ่มบอกไปแล้ว
บ่ขม
อ๋อ กินกับน้ำตก สุดยอดแล้ว
เข้ากันดีเนาะ
อำลำ
หมกหน่อไม้จ้ะพี่น้อง
นี่แหละครับเมนูมาเลย
ได้กลิ่นหอมใบตอง แซ่บนัว
กลิ่นอายของธรรมชาติ
แม่น อาหารง่ายๆ เนาะ
ห่อหมกหน่อไม้ สุดยอดเลยครับผม นี่น้อง จัมโบ้เลย
มีประโยชน์คักเด้อพี่น้อง
จัมโบ้เลย ข้าวเหนียวตุ้ยๆ แซ่บปะ
เมนูนี้สบายพี่น้อง
ให้จักดาวเมนูเนี่ย
5 ดาวไปเลย อร่อยมาก อีหลีพี่น้อง เมนูง่ายๆ ก็คือซื้อเอาเนาะ <laughs> แต่ก็แซ่บ หมกก็ 30 หมกบ่ง่ายนะ
หมกประมาณ
บ่ต้องมานั่งหมกนั่งหยังพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดแซ่บอยู่
แซ่บ
เนื้อบ่ขมเนาะ กินได้มันก็ดีเนาะ ขมเป็นยา แต่มันบ่ค่อยขม
เอาไปซุปก็ได้
ไปซุปหรือไปก้อย
ไปก้อย เป็นหมกใส่หมูป่ะเนี่ย
หมกใส่หมู แซ่บอยู่
ดูดนิ้วจบๆ โอเคครับผม คลิปนี้ก็สมมาพาควรเนาะ ชวนพี่ชวนน้องกินข้าวคือเก่าแล้วครับผม จารย์สุขกับแม่แพรวาแชนแนล ขอตัวลาไปก่อนครับ คลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ